ครับเชิญครับ
ก็ขอแสดงความคิดเห็นแล้วกัน ท่านคงรู้จัก พระมหาโอโตกอริยปคุโน
อ๋อท่านอาจารย์เหรอครับอ๋อครับครับครับ
อ่า อ่า ชื่นชมนะท่านอาจารย์คึกฤทธิ์มาก
อ่า
อ่าตอนแรกๆนี่ อ่าฟังธรรมะ อ่าฟังธรรมะแต่ว่าฟังแบบเพลิดเพลิน
ครับ
อ่าวันนั้นนี่เปิดไปเจอก็ช่องหนึ่งไม่แน่ใจว่าช่องอะไร แต่ว่าของพุทธปัญญาภิรมย์ อ่าก็นำมาออกก็เขียนว่าพระอธิการคึกฤทธิ์
อ๋อ
โสติพโล อ่าเห็นปั๊บโอ้ยไม่เท่าไหร่ เพราะว่ามีคำว่าอธิการ
อ๋อ
เข้าใจว่าถ้ามีอธิการนี่พระอย่างนี้ก็จบนักธรรมชั้นเอก นะอ่ากว้างไปด้วยกระดิกเท้าไปด้วย อ่า สักครู่หนึ่ง เอ๊ะพระอะไร ทำไมพูดพระไตรปิฎกคล่องจัง แล้วก็ถ้าอธิการนี่ไม่เป็นมหาแน่นอน อุ้ยมีขนาดนี้ด้วยเหรอ อาตมานั่งพับเพียบเลยนะอ่าผมนั่งพับเพียบเลย นะนั่งพับเพียบอุ้ย นี่มีขนาดนี้ด้วยแล้วก็ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ประทับใจมากแล้วก็แอบดูตลอด นะตอนนี้ดูเปิดเผยแล้วเพราะว่ามีพรรคพวกเยอะนะ ประทับใจมากๆนะคือไม่นึกว่า คนจะมาเปิดเผยธรรมะได้อย่างพระอาจารย์นี่หายากแล้ว เพราะว่ามีท่าน อาจารย์พุทธทาส ที่ว่าประกาศหลักการอย่างชัดเจน ซึ่งร่วมสมัยกับพวกเรา
ครับ
และก็พอมาถึงเวลานี้ ก็มีอีกรูปหนึ่งก็คือพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลนะซึ่งประกาศเจตนารมณ์อย่างชัดเจน น่าประทับใจมากที่สุดแล้วก็ขอกวากนะไว้กับพวกเรานะที่ว่า เป็นชาวจังหวัดตรังหรือว่าชาวจังหวัดอื่นๆก็ดี นะว่านี่แหละ ดีที่สุดแล้ว นะถูกต้องที่สุดแล้วอาตมาเคยพูด นะเคยพูดหลายครั้งเพราะว่าบวชมาแล้วสามสิบปี
อ๋อครับ
เป็นเณรซะเจ็ดปีเป็นพระซะยี่สิบสามปี
ครับ
เมื่อกี้นี่อาจารย์เดินมาก็เลยไม่ลุกขึ้นไม่ใช่มีมานะทิฏฐิหรอกแต่ว่าพรรษามากกว่าแค่นั้นเอง
ครับ <laughs> ครับผม
ก็เลยไปแสดงธรรมนะไปแสดงธรรมตามที่ต่างๆนะแล้วก็ไปพูดให้พระฟังบ้างโยมฟังบ้าง
ครับ
นะก็บอกว่าตัวผมเองตัวอาตมาเองนี่ โง่มายี่สิบห้าปี
ครับ
ความจริงก็ คนข้างๆเขาเขาก็คล้ายๆกับว่าทำไมไปพูดอย่างนั้น นะก็บอกว่าอาจารย์เป็นปริญญาเจ็ดนะเป็นปริญญาเอกเอ๊ะทำไมยังโง่ อาจารย์ก็จบมาสามปริญญาเอ๊ะทำไมบอกว่าโง่ นะทีนี้ก็ที่พูดตรงนั้นจุดประกายของคน นะว่านี่แหละ พระไตรปิฎกพระธรรมวินัยนี่แหละสำคัญที่สุดของจริงที่สุดแล้วก็เมื่อกี้นี่ได้ดูอะไรนะก็เรียก วี ที อาร์ เลยที่คุณทิติเขาทำให้ประทับใจมากขอด้วย นะขอด้วยแล้วกัน <laughs> มันน่าประทับใจที่สุดโยมนะคือ อ่าถ้าตามความรู้สึกจริงๆนี่ เราพบ สิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วในพระพุทธศาสนา นะก็คือได้เปิดธรรม นะที่เป็นสากล นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของแนวการปฏิบัติ คือพระพุทธเจ้านี่จะบอกแนวการปฏิบัติที่เป็นสากล ผู้ธรรมะนี่บรรลุและบรรลุความเป็นสากลเมื่อวานนี้คุยกับโยมท่านหนึ่งอายุเก้าสิบแล้วเหลืออีกห้าเดือน จะครบอายุเก้าสิบพูดเรื่องเวลามะปรามกัน เวลามะปรามนี่กวากโยมด้วยนะไปศึกษาเรื่องเวลามะปราม นะเรื่องของการถวายทานกัน เรื่องถวายทานด้วยวัตถุรูปิยะด้วยสุวรรณะทองคำด้วยช้าง
อืม
แปดหมื่นสี่พัน เชือกม้า แปดหมื่นสี่พัน ตัวอะไรต่างๆมากมายเลยแต่ว่าโดยที่สุดแล้ว การถวายทานนั้นสู้ในเรื่องของการมีจิตเลื่อมใสแล้วสมาทานในศีลไม่ได้เห็นไหม เอาล่ะทีนี้การถือศีลก็ดีการถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ดีถามว่าเป็นเรื่องอย่างไร ก็เป็นเรื่องแคบๆของชาวพุทธเพราะยังมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ อ่ะเดี๋ยวฟังไปก่อนนะ เสร็จจากนั้นพระพุทธเจ้ายังโยงขึ้นไปอีกนะโยงขึ้นไปยังไง บอกว่าการมีจิตเลื่อมใสสมาทาน ในศีลทั้งห้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สู้การมีเมตตาแค่เพียงสูดดมของหอมแวบเดียวไม่ได้
อืม
อ่ะนี่การมีเมตตาเห็นไหมเริ่มเข้าสู่ความเป็นสากลแล้ว นะเริ่มเข้าสู่ความเป็นสากลแล้วเอาต่อไปการมีเมตตาแค่เพียงสูดดมของหอมแค่เพียงแวบเดียว สู้การเห็นอนิจจสัญญาไม่ได้เห็นไหม ถามว่าการมีเมตตาเป็นเรื่องของคนทุกศาสนาไหม เป็นเรื่องของคนทุกศาสนาพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ซิกฮินดูสอนให้คนมีเมตตาทั้งหมดเห็นไหม พุทธก็เหมือนกันเป็นสากล สอนให้คนมีเมตตา ในขณะเดียวกันไอ้เห็นอนิจจสัญญาด้วยก็คือความไม่เที่ยงเพราะฉะนั้นเราต้องเอาพระพุทธเจ้านี่แหละเป็นใหญ่ เอาพระพุทธเจ้าเดินตามพระพุทธเจ้านี่แหละแล้วก็มีโยมบางคนที่มาบอกด้วย นะว่าเป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยไปสอนยังไงอะท่านอาจารย์ ไปสอนพุทโธครับอ้าว
อ๋อ
ในมหาวิทยาลัยนี่มันมีเด็กทั้งพุทธทั้งคริสต์อะ นะมีอิสลามด้วยแล้วเขาจะรับได้ยังไง อ้าวก็ก็บอกว่าก็รับไม่ได้เพราะไม่ใช่ศาสดาของเขาแต่พระพุทธเจ้าของเราสอนยังไง สอนอานาปานสติ มีสติ อยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกอาตาปีสัมปจาโนสติมาวิตยะวินัยะโลเกอภิจจาโตมนัสสังเห็นไหมนี่สรุปทั้งหมดเลยกายเวทนา